เดดอนบาลอฮาเล่ครับบอกสิบสามกรกฎาคมครับสนามมวยเมืองย่าฮะพบกันครับ
อ่า เมื่อสักครู่ที่ค้างเอาไว้นะครับแม่เตะน็อกกันซะก่อน คำนี้ครับเรียนเชิญนะครับศึกวันปอบริลักษ์บวกตะเภาแก้วบวกเพชรบ้านไร่นะครับ นัดเปิดสนามมวยจำปาบอนนะครับที่สนามมวยป่าบอนพัทลุงครับ โดยการสนับสนุนของ นายกแบนครับประสงค์บริลักษ์ครับคู่มวยเต็มอัตราศึกนะครับ เดินทางไปชมไปเชียร์กันได้
เอาละครับ แม่ยังไม่ทันอะไรครับกำลังใจมาแล้วครับพี่แก่ครับ
<laughs>
มาสิฮะก็คนบ้านเดียวกันนี่ครับ
เออ
อ่าหนึ่งชัยวัฒน์ครับ จากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับอัดฉีดให้เด็กในเมืองหน่อย
อ๋อ
อ่าแสนเฮงนี่เขาเกิดอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับเอาไปสามกำปั้นนะครับ
โอ้
ไม่ใช่ค่าน้ำมันนะครับนี่ค่าเครื่องเลยนะครับ
ก็มาเครื่องครับคุณพ่อขับรถมาเองครับคุณพ่อยอมขับรถมารับลูกที่สนามบินนะคุณป๋อง
อืม
โอ้คุณพ่อยอมเหนื่อยครับ มาสิฉะนั้น ต้องไอ้เจ็บนะครับวันนี้แสนเฮง แสนเฮงแต่ว่ามาเจอประเภทแจ็คนี่ฮะซ้ายน็อกขวานับครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงครับ ดูหุ่นก็แล้วก็รู้นะคุณป๋อง
ครับ
หุ่นของแจ็คนี่ฮะ หุ่นของอำเภอบ้านกรวดเลยครับนี่
อืม
นะครับนักมวยสีผิวครับ บ้านกรวดนี่ถือว่าเป็นอำเภอชายแดนออกทางตาพระยานะบุรีรัมย์ครับ
ก็คู่ต่างศึกต่างสายนะครับคู่นี้ครับ เกียรติเพชรปะทะเพชรยินดีครับขอบพระคุณทีมงานเพชรยินดีนะครับเสียนาววิรัตวชิระรัตนวงศ์เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ อ่าเนี่ยครับรวมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ครับ คู่มวยแปลกใหม่คู่มวยสดๆนะครับ อ่าบางคนอาจจะอายุเยอะนะครับแต่ว่าสดด้วยการประกบมาของโปรโมเตอร์ครับทำให้เกมการแข่งขันมันตื่นเต้นเร้าใจ
อืมขยับจะเตะสูงแล้วสลับเตะล่างครับ แสนเฮงแจ็คเดินเข้าหายังเข้าไม่ถึงตัวครับ เจอลูกถีบถีบคืนไปบ้างครับท่านั้นแจ็ค
ต้นๆก็ต้องระวังแล้วครับอาวุธของแจ็คนี่ฮะต่อยหมัด ซ้ายน็อกขวานับเหมือนที่บอกแล้วก็นี่ฮะชิงเตะก่อนกันขวาของแสนเฮง มาใช้ความไวครับ มาอายุอาจจะห่างกันหน่อยแต่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับห่างกันไม่เท่าไหร่ครับน้ำหนักเท่ากันนี่ต่อยกันได้เลยครับ มา มั่นใจในเกมเหมือนกันครับแสนเฮง มาดูครับ ผิวเนียนนะครับคนอุบลเหมือนกับคุณป่องเนี่ยแหละครับพระเอกของเราครับโคศก คนอุบลเครื่องในแต่คนนี้ครับเด็กอำเภอเมืองมาซ้ายกับขวาการตกไม่ได้นะครับแสนเฮงเอาแจ็คนี่หาช่องอยู่ครับ
เดินเข้าหานะครับซ้ายกับขวานะครับต้องชิงกันออกครับ ถ้าเกิดออกโดนก็คือความได้เปรียบเลยครับเอาเตะขวาครับเอาต่อยครับแม่แสนเฮงกลัวที่ไหนแหละครับอายุอ่อนกว่าแปดปีฮะ กันหน่อยครับเตะขาครับแสนเฮงครับ ทั้งอาวุธและก็หัวจิตหัวใจก็พัฒนาขึ้นตามลำดับนะครับแสนเฮง เนี่ยครับถึงได้บอกว่ามวยไทยของเราเนี่ยมันต้องเสริมแคลเซียมสร้างกระดูกมาเรื่อยครับ คือไม่เจ็บไม่เก่งนะครับ ต้องมีเจ็บบ้างครับ จังหวะแลกหมัดกันก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณเพิ่มเติมครับกับผู้สนับสนุนครับค่ายมวยสวิเศษกิจและก็ค่ายมวยพอพิมพ์อ่อนขอบคุณค่ายมวยสิงห์มาวินครับขอบคุณเอออโต้คาร์ออกรถง่ายราคาดีโทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด สอง สี่ หก หนึ่ง ห้า
มาดูกันครับบนเวทีครับคู่เอกของรายการครับ ยกที่สองครับ แจ็คเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับ ไอ้หน้ากากเสือครับนี่ครับเตะซ้ายไปครับแสนเฮงบวกหมัดคืนมามีจังหวะตอบโต้ครับของแจ็ค
มาเล่นนอกกันก่อนแล้วครับเอามาเหลี่ยมในครับ ในนี่แสนเฮงก็ถือว่าเป็นมวยที่มีเพลงเข่าได้ดีครับเหนียวหนึบเหมือนกันแต่ว่าจังหวะนอกของแจ็คครับเตะต่อยนี่ยังเชื่อขนมกินได้อยู่ครับ นี่ยกสองอยู่ถือว่าเป็นม้าตีนต้นที่ยังอันตรายครับ
อืมเตะขวาสูงนะครับแสนเฮงครับทำได้ดีฮะ แจ็คขยับเข้าไปครับซ้ายสาดคืนครับแจ็ค ถีบขวาครับ ซ้ายของแจ็คครับ เนี่ยครับพยายามพลิ้วออกซ้ายมือตัวเองนะครับแสนเฮงครับเพื่อหนีแข้งซ้าย ใช้ความเร็วครับเอาเตะขวาไปแล้วก็จิ้มซ้ายครับให้แจ็คเสียจังหวะไปเล็กน้อย
ซ้ายครับ ของแจ็คครับไม่เกี่ยวแล้วก็ยังไม่คืนครับแสนเฮงหมัดขวามายังป้องกันตัวได้ดีอยู่ครับเตะขวายัดคืนไปครับแสนเฮงซ้ายคืนไปครับแจ็คเคาะซ้ายแล้วนี่ครับเคาะขวาแล้วต่อยซ้ายมีหมัดมาอีกครับ
อย่าถอดใจนะแสนเฮงอย่าถอดใจครับ ใจพี่ใจน้องนะครับแจ็คขู่แล้วครับเตะขาขู่ ปลายฮุกข้างบนครับขวา ว่าแสนเฮงนิ่งดีเหลือเกินครับไม่ตกใจครับพับในเบาๆเคลียร์สร้างจังหวะเอาดูครับแสนเฮง ขวากับซ้ายครับซ้ายของแจ็คขวาของแสนเฮง
ขยับเข้าไปนะครับกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยครับแจ็คครับ เริ่มเบียดแล้วนะครับ เริ่มเบียดแล้วแม่แสนเฮงพยายามจะเบิกทางด้วยหมัดหนึ่งสองครับไม่เข้าเป้า แจ็คขยับ ปล่อยให้แสนเฮงขยับมาเล็กน้อยครับหุกขวานะครับแล้วก็จะเตะซ้ายไม่โดนอ้าวเตะเตะเสียหลักเองครับ
อืมลุกขึ้นมาครับ นวมแตะนวมเดินเข้าไปครับซ้ายครับทางด้านแจ็คครับ โดนหมัดดักเอาไว้อีกครับยังมีหมัดยับคืนไปครับทางด้านแสนเฮงซ้ายคืนมาครับแจ็ค
ก็เอาว่าใครโดนใครก็หล่นได้เลยครับจังหวะอย่างนี้ครับหนึ่งสองโอ้โหทางด้านแสนเฮงนี่จั่วหมัดไปเป็นชุดเหมือนกันครับ แจ็คเองหมัดหนักก็จริงแต่ว่ายังคลำเป้าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับอุ้ยวางซ้าย
เตะสายสวยเลยนะครับแจ็ค ขยับเข้าไปครับแทงเข่าขวาครับแสนเฮงแบบไม่ต้องจักแล้วแหมขวาขึ้นครับแม่ส้นเท้านี่โดนขมับเล็กน้อยครับโดนบางๆครับเตะซ้ายคืนครับแจ็คพยายามจะเอาคืนครับโดนตรงไหนจะคืนตรงนั้นครับ
ขยับเข้าไปครับเตะซ้ายครับ แล้วก็หมดยกที่สองครับพักก่อนครับ มาดูจังหวะภาพช้าครับ นี่กับไฮไลท์ยกที่ผ่านมาจังหวะสับศอกนี่ไม่โดนครับ เตะขวามานี่ดีครับติดการ์ดครับแม่ไม่กันนี่ไม่อยากจะคิดเลยครับ หมัดขวาครับแล้วก็ต่อยคืนมานี่ไม่โดนครับ ฮุกซ้ายครับของทางด้านแสนเฮงโยนเข่าไปครับแล้วก็มีหมัดชุดออกมาครับ นี่ครับดักแทงนี่สวยครับ เตะขวาเฉียวไปแล้วก็เจอแข้งซ้ายคืนมา
แม่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสุยไปนิดเดียวครับ หรือว่าเฉียดไปนิดเดียวนั่นเองครับยกสามตามต่อเนื่องครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทย
ตั้งครับวงในจังหวะตั้งตีหน้าขาตีคืนมาครับ ตีอัดไปที่หน้าขาครับแสนเฮงตีคืนมาแย่ครับแยกก่อน
เอาครับ ยกสามแล้วก็เตะซ้ายเข้าไปบังไว้ก่อนแสนเฮงต้องบังแล้วครับจังหวะบวกหมัดน่ากลัวครับ ตีเหลี่ยมพลิกครับหักพวงมาลัยครับแจ็คหักมาทางซ้ายครับ มาหักได้เฉยๆครับเติมอาวุธไม่ทันซ้ายตีมาแสนเฮงบวกหมัด โอ้น่ากลัวครับการตกมือลมหน้าครึ่งแข้งครึ่งเข่าโยนเข้าไปครับแสนเฮง
โยนขวาสวยนะครับโยนเข่าแบบไม่ต้องจับครับ เตะตัดล่างเบาๆครับแจ็ค หมัดแม่ไม่โดนนะครับแทงเข่าก็ได้บางๆครับโดนแข้งซ้ายของแจ็ค เตะซ้ายครับแจ็ค เอาละครับขยับโยนเข่าขวาครับหมัดขวาที่ถากไปครับ แล้วก็จับบนได้แจ็คตั้งแขนครับ ตั้งแขนเสียบซ้ายไปครับเจอขวาโต้
เอาครับแยกมาครับสู้กันใหม่กลางเวทีซ้ายไปครับทางด้านแจ็คครับ จะถีบจะเกี่ยวไม่ได้ครับแสนเฮง โดนถีบขยับเตะซ้ายครับบล็อกได้หมัดขวาแลกกับเข่าแล้วก็ถีบไป
อ๋อบัตรฮุกหน้ากลวงโม่นี่ฮะฉากนิดเดียวครับโยลมครับแจ็คเสียทรงไปหน่อย ขึ้นมาครับนวมแต่นวมวัดระยะก็ ก็ต้องให้ไวครับการคิดที่จะออกอาวุธครับ เตะซ้ายไปติดบัง ยกสามอยู่แสนเฮงนี่ยังไม่เข้าในครับจังหวะสาดแข้งขวาสกัดออกมา ติดบังครับบังเอาไว้ครับละเอียดกันครับวันนี้แสนเฮงแกชกละเอียดครับ
สายหลุดนะครับแจ็ค แหม่เหงือนี่สองจิตสองใจไปหน่อยเอาสายหลุดอีกแล้วครับเอายังได้ขวาครับแสนเฮงขวาหลุดเหมือนกันครับโอ้โหเอาละครับดูในครับดูในใครตีใครใครตีใครเอาขวาครับแล้วก็ยกสายบังเอาไว้ครับแจ็คดันเข้าเชือกแล้วก็ตีไม่ได้ครับธนาชัยจำนงแยกออกมา
ค่อยเดินเข้าไปครับแจ็ค แสนเฮงอยู่ในเกมรับครับรอบวกรอโต้รอสวนครับใครออกใครก่อนครับขยับขยับ ซ้ายหลุดอีกแล้วครับเจอแข้งขวาครับขวาขึ้นไปเกี่ยวแม่จังหวะนี้ที่ตอบโต้คืนไม่ได้
อ๋อได้ลำหนักๆเหมือนกันครับแสนเฮงอ้าวแจ็คจี้เข้ามามวยลงทุนครับ มวยเปิดเกมมวยลงทุนครับ ขาแรกขาลุยอยู่แล้วครับแจ็คตั้งกำแพงต่อยหมัดมาเป้าหน้าท้องครับดูฮะเล็งหน้าท้องเป้าใหญ่แล้วครับแจ็คเอาเตะเข้าไปกราดเข้าไปครับแสนเฮง มาโอ้โหโดนท้องก็ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับ
เอาละครับพยายามเดินอัดลำตัวนะครับแจ็คครับบดไปเรื่อยเดินเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าหมดยกซะก่อนครับชัดๆสวยๆนะครับ ทีมงาน พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหก ให้ได้ชมกันครับนี่ครับหักพวงมาลัยครับลูกนี้เหลี่ยมจัดเลยนะครับแจ็ค แสนเฮงก็มีเดินมีถอยนะครับเจอฮุกขวาแต่ว่าแทงเข่าขวาคืน จังหวะจะฮุกขวาของแจ็คเจอแข้งขวาครับนี่เตะหลุดนะครับแต่ว่ามีหมัดเติมครับ พยายามตัดลำตัวนะครับ แสนเฮงก็ แทงเข่าขวาแล้วก็ต่อยขวา เอาละครับตามต่อเนื่องครับ สามยกผ่านไปนะครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ครับธนาชัยจำนงสับมือชกครับเดินต่อเหมือนเดิมนะครับทางด้านของแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทย
เกาะในครับมาถึงชวนทะเลาะวงในครับโอ้โหนี่ครับตีไป จังหวะตีซ้ายครับตีขวาขึ้นมาครับ แสนเฮงมีตอบโต้เหมือนกันครับแจ็คตีครับแสนเฮงตีคืนมา ดันแล้วตีครับของแจ็ค
โอ้โหมันจริงๆครับ นี่คือมวยเอกของเราคู่เอกครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ คล่องแคล่วปราดเปรียวครับ มามวยร้อยปอนด์ก็ยังยังใกล้เคียงเลยนะครับความไวสายตา เน้นที่วงนอกกันอยู่ครับมาเหลี่ยมเข่าบ้างครับเหลี่ยมเข่าตีแสนเฮงแจ็ค ออกมาเตะนอกครับพยายามกราดแข้งซ้ายเบิ้ลไปดอกหนึ่งต่อยหมัดหนึ่งสอง
แม่เร่งขึ้นมาน่ากลัวนะครับเด้งตีเข่าซ้ายครับแจ็ค แทงเข่าขวาครับแสนเฮงถีบเอาไว้เตะขวาครับเจอขวาโต้เอาหมัดหนึ่งสองของแสนเฮง กดแขนเอาไว้แม่จะพลิกพลิกกรรมการแยกพอดีครับจังหวะ แยกออกมาครับธนาชัยจำนงครับสับมือชกต่อครับแจ็คเดินหาเหมือนเดิม
เดินเข้าไปครับ ขยับรอจังหวะเตะขวาครับแล้วบวกหมัดแม่ คืนมาตูมเดียวครับแสนเฮง ขยับเข้าไปแจ็คเตะขวาได้เจอขวาคืนมา
โอ้ยซ้ายดอกนี้ครับเต็มลำตัวเหมือนกันครับแจ็คเตะได้สวยครับวืดจังหวะโยกหลบได้ครับแสนเฮง ต้องโต้ต้องเคียงไว้ครับขวาไปซ้ายมาโอ้คนละทีคนละดอกครับนี่ยกสี่แล้วครับ
เข่าขวาครับเจอขวาโต้จากแสนเฮงครับพยายามยกบังไว้เจอเข่าขวาของแจ็ค เข่าซ้ายครับขวาคืนขวาราคาครับของแจ็คครับ แยกออกมาครับโอ้ยังเข้มข้นนะครับ เอาละครับตอนนี้นี่ถือว่าอยู่ในช่วงที่ ต้องจับตามองครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับหนึ่งนาทีครับในยกสี่
ขวาไปครับแจ็คเกี่ยวเกี่ยวแล้วดันแม่จังหวะนี้ล้มครับแต่เกินครับเกินสามเก้าครับ ไปต่อครับขยับเดินครับแจ็ค
อ้าว
แข้งขวาหลุดไป
เกิน เกินสามเก้าจะเป็นไถนาแล้วครับ จะเป็นลูกฟาวได้ครับมาคนละที จับแล้วต้องเตะให้ไวอย่างนี้ครับ แต่จับได้แล้วปล่อยโต้กลับเลยฮะแจ็คเข้าไปใหม่ครับ โอ้เกมนี้มันเบียดจริงๆครับ ยูเทิร์นยูเทิร์นไปกลับหลายยูเทิร์นเหมือนกันครับคุณป๋องคู่นี้ฮะ
ขยับเตะขวานะครับแจ็ค ซ้ายครับ เอาละครับแสนเฮงก็ดูมั่นอกมั่นใจ แจ็คก็เดินแบบสุขุมเลยครับเตะขวาครับเอาขวาโต้มาจากแสนเฮงครับ โอ้ ขยับครับพยายามจะสร้างจังหวะอ้าวประสานแข้งกันครับขวากับขวาครับ ขวาหน้าแล้วก็ขวาหลังขยับเข้าไปครับแจ็ค แจ็ค ซ้ายครับแสนเฮงยกบัง ขยับขวามาขวาคืน ขวาหลุดครับจังหวะนี้และหมดยกสี่ครับเอ็นราโฟพักสักครู่เดียว กลับสู่สนามนะครับขอบพระคุณครับค่ายมวยสวิเศษกิจและพอพิมพ์อ่อนนะครับโดยผู้พันแมนสิทธิศักดิ์วิเศษกิจและก็เจโบวี่ครับ ขอบพระคุณค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเสียหนึ่งทัชชนนท์คชชาสุวรรณเอออโต้คาออกรถง่ายราคาดีโทรศัพท์สอบถามศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด สอง สี่ หก หนึ่ง ห้า เสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรดสามเท่าลดล่อนป้องกันราดำครับดูภาพช้าครับยกสี่ครับ ตีเข่าซ้ายสายโต้มาจากแสนเฮงหมัดขวาของแจ็คนะครับ พยายามจะสับศอกเอาเตะขวามาตามด้วยหมัดครับ ลูกนี้คืนด้วยขวาของแสนเฮงครับ จังหวะแรกไม่เข้านะครับแต่ว่าได้ดาบสองครับแทงมาแทงคืนครับไม่โกงกันครับไม่เอาเปรียบกันเอาเตะขวามาแล้วซ้ายหลุดของแจ็คจังหวะนี้
เอาละครับอีกสามนาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวรู้กันครับ ใครจะได้รับการชูมือครับ
ชื่นชมโปรโมเตอร์คนจัดแล้วครับโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรและก็ทีมงานครับ โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรรับประกันคุณภาพครับจัดยังไงมวยมาเบียดมาชิงดำยกห้าอีกแล้วครับ คู่ขี้สูสี คาใจทุกครั้งแล้วครับ ดูว่ายกนี้บีบหัวใจกองเชียร์มากเหมือนกันแล้วครับ
ดูขยับเดินบ้างนะครับแสนเฮงในยกนี้ครับเอาเตะขวาครับแม่ดึงหลบไม่พ้นครับแจ็ค ต้องโต้ต้องเถียงตลอดครับ คือแข้งสองแข้งนี่แม่ เห็นเลยนะครับ ใครจะเข้าป้าย ขวามาขวาคืนขวามาเอาละครับคืนขวาไม่โดนครับ
เอาแล้วครับเสียงเฮกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับเตะขวาไปก่อนครับแจ็คครับ แสนเฮงโยกมาขยับขยับเตะซ้ายหลุดขวามาครับของทางด้านแสนเฮง
ท่านผู้ชมก็ดูด้วยฮะให้คะแนนในใจไปด้วยนะครับว่าจะตรงกับกรรมการที่ให้คะแนนในสนามหรือเปล่าครับวืดครับแจ็ค แสนเฮงเอามาละเอียดครับเตะได้หลายดอกแล้วครับงามๆเหมือนกันนี่ฮะซ้ายขวา ขวาคืนเอาจับกระโจนชาร์จด้วยเข่าโอ้โหแล้วเหลี่ยมโอ้เหลี่ยมพลิกไม่ไปด้วยแจ็คเอาแล้วครับงานนี้เหลี่ยมเข่ากด มา โอ้โห
โอ้โห จังหวะนี่ยกดันเข้ามุมแล้วก็โดดแทงสวยงามนะครับแสนเฮงครับ โอ้โหนี่ช็อตนี้เจ้าตัวไม่เข้าเลยครับ มั่นใจเลยนะครับชูกำปั้นครับโอ้ว้าวุ่นอีกแล้วครับพี่น้องแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นี่เสมอไปหนึ่งคู่แล้วนะครับก็คือเยี่ยมยุทธปอมงคลอินเสมอกับบิ๊กบอสระนองมวยไทยครับ
อ่ะ
และคู่นี้ต่างคนต่างมั่นใจเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับกรรมการธนาชัยจำนงบอกว่าเอาอีกหน่อยนะ
เอาครับจะมีอีกไหมครับ อีกสักชุดอีกสักช็อตครับ แต่ตอนนี้นี่ชูไม้ชูมือครับมั่นใจทั้งคู่ครับพี่แก่ครับ
เออเมืองพอมีแล้วคู่นี้เพราะทั้งคู่พอแล้วครับ แต่ว่าเมืองพลมีอยู่ขอนแก่นแต่คู่นี้พอแล้วครับ มั่นใจทั้งสองมุมแต่ว่าใครจะคิดผิดคิดถูกแล้วครับแสนเฮงนะชูมือ อ่าแต่ถ้าถ้าชนะต้องให้กรรมการชูมือนะคุณปอง
อ่าอันนั้นอันนั้นชัวร์สุดเลยนะครับ
<laughs>
สามท่านให้คะแนนด้านล่างนะครับก็คือสมรักสมมาตรโรจนวัฒน์สมศรีและก็ประธานสุคนทัพปฏิภาคครับ คนที่ มีสิทธิ์ชูมือครับ ให้รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะก็คือธนาชัยจำนงครับ เอาละครับหมดหน้าที่ของนักมวยเรียบร้อยคุณพ่อขึ้นมา แสดงความดีกับลูกครับจะดีสุดๆหรือเปล่าต้องชูมือนะครับ ต่างคนต่างชูให้ตัวเองอยู่ครับตอนนี้ครับ
ครับ
ธนาชัยจำนงจากคนแรกแล้วนะครับสมรักมาที่โรจนวัฒน์ และไปที่ประธานครับ หันไปชูมือที่ น้ำเงินครับ โอ้โห แสนเฮงลูกหนึ่งอุบลนะครับ
อ่า
มีตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยไปได้สนุกตื่นเต้นเร้าใจครับ
<laughs> อ่าอ่าคนอุบลมีความสุขครับเพราะว่ามวยอุบลชนะนี่ครับลูกหลานพี่น้องชาวอุบลราชธานีภาพช้าครับมาดูน้องแชมป์ครับดูว่าภาพช้ายังไงครับ
จังหวะเกมบุกครับของแจ็คครับ นี่ครับหมัดขวาตอบโต้คืนมาครับแสนเฮง ดักแทงเข่าครับหมัดซ้ายครับ ต้องบอกว่าหนักๆคำใหญ่ๆโตๆนี่อยู่ที่นั้นแสนเฮงครับ แต่แจ็คก็ทำได้ดีครับแต่พอโดนแล้วนี่ครับตีต่อทีมันมีกระเด็นกระดอนครับ หมัดขวาครับ ศอกซ้ายเตะขวาไปซ้ายคืนครับ เตะขวามาขวาคืนครับนี่ครับรัวอีกทีครับคนละช็อตคนละทีครับ เกี่ยวไว้คืนแข้งขวาครับ
เนี่ยจะจะเป็น
แล้วก็นี่แหละครับ
จังหวะนี้หรือเปล่าครับ หาผู้ชนะเจอครับคะแนน สี่สิบแปดต่อ สี่สิบเก้า นะครับแสนเฮงชนะไปทั้งสามเสียงครับพักสักครู่หนึ่งครับ